สวัสดีครับ Up to you ครับวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเรามาดูกิจกรรมดีๆนะครับของคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลทุ่งสงนะครับว่าเขามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางโรงพยาบาลทุ่งสงและศูนย์อนามัยที่สิบเอ็ดนะครับร่วมกันดำเนินการนะครับเพื่อขับเคลื่อนนะครับพัฒนาศักยภาพผู้นำในระบบวัยรุ่นนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องครับ
คงจะได้สมใจ
ปัญหาของวัยรุ่น ในพื้นที่โซนตะวันตกของจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึง อำเภอทุ่งสงมีปัญหาอยู่หลายปัญหานะครับโดยเฉพาะปัญหา แม่ตั้งครรภ์นะครับในวัยรุ่นปัญหายาเสพติดปัญหา เอช ไอ วี นะครับวันนี้เราได้ร่วมกัน จัด ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจะสร้างผู้นำขึ้นมาพัฒนา ศักยภาพในการไปดูแลปัญหาของวัยรุ่นอย่างครบวงจรนะครับ
ใจ สู้
ผมในฐานะที่เป็นสูติแพทย์มานาน ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เจอปัญหาของคนไข้ของวัยรุ่นที่มีปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ ไม่พึงประสงค์ หรือว่าการปัญหาเรื่องของการทำแท้งนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ผมได้คิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะ เราจะช่วยคนกลุ่มนี้ยังไงนะครับ ตั้งแต่ต้นเหตุมาจนถึงปลายทาง ศูนย์ปรึกษาเพื่อนใจวัยรุ่นของโรงพยาบาลทุ่งสงจึงได้กำเนิดมานะครับ โดยจุดประสงค์ที่จะ ดูแลทั้งในเชิงรุกก็คือ ค้นหา วัยรุ่นที่มีปัญหานะครับ ช่วยเขาเท่าที่จะช่วยได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในส่วนของกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เราก็มีเชิงรับหมายถึงว่าเราจะช่วยดูแลเขา ในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็คือปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ โดยเราทำภายใต้เงื่อนไขที่ดีที่สุด เพื่อจุดประสงค์ที่จะให้วัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ก้าวข้ามปัญหาของเขา ได้มีอนาคตที่สดใส แล้วก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ขอบคุณครับ
บทบาทในการส่งเสริมสุขภาพในกลุ่มวัยรุ่นนะคะขับเคลื่อนให้อำเภอทุ่งสงผ่านเกณฑ์อนามัยเจริญพันธุ์ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะเราก็ขับเคลื่อนในตำบลต้นแบบนะคะ ในตำบลต้นแบบนี้นะคะ เราก็ได้มีการทำข้อตกลงความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและก็ภาคีเครือข่ายนะคะ
ไม่บอกมา
การดูแลเด็กวัยรุ่นในตำบลนาไม้ไผ่นะคะเราเน้นหนักว่าทำอย่างไรที่จะเปิดพื้นที่ให้กับเด็กในตำบลนาไม้ไผ่เนี่ยได้มีบทบาทสำคัญเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมองไปที่ผู้ใหญ่เป็นสำคัญนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยเขามองว่าผู้ใหญ่สามารถจะทำอะไรดีได้หลายอย่างแต่ลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยทุกคนอยากเป็นคนดีนะคะเลยในพื้นที่เนี่ยก็เลยเปิดพื้นที่ให้กับเด็กในชุมชนเนี่ยเริ่มต้นจากหมู่ที่สิบสามนะคะรวมตัวกันในการขับเคลื่อนดูแลในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุตามบ้านแต่นะคะเราขาดองค์ความรู้พอเราขาดองค์ความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยเราก็เลยนำเครือข่ายโดยเฉพาะโรงพยาบาลทุ่งสงเนี่ยเข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วก็ให้โรงพยาบาลทุ่งสงเนี่ยดูแลในเรื่องของการอบรมให้ความรู้กับเด็กแล้วก็จัดนะคะสถานที่ในเรื่องของเพื่อนเพื่อนใจวัยรุ่นนะคะในการรวมตัวรวมพลังกันในการที่จะขับเคลื่อน ดูแลวัยรุ่นในชุมชนนะคะจนเกิดกิจกรรมมากมายในตำบลนาไม้ไผ่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยเมื่อเรามีองค์ความรู้แล้วเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขามีความมั่นใจเชื่อใจเด็กสิ่งสำคัญนะคะเขาสามารถที่จะผูกโยงเชื่อมโยงความรักระหว่างกันได้นะหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดกิจกรรมต่อเนื่องก็คือกิจกรรมในเรื่องของขยะวัยรุ่นเนี่ยนะคะเขาไปดูแลผู้สูงอายุแล้วเห็นว่าบ้านสกปรกบริเวณบ้านเนี่ยไม่สะอาดก็เลยช่วยกันเก็บกวาดพอเก็บกวาดเนี่ยมีขยะอยู่จะทำยังไงกับขยะพวกกระป๋องพวกอะไรต่างๆเนี่ยเราเลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขยะเนี่ยน่าจะมีค่าน่าจะขายได้สุดท้ายนะคะเราสามารถที่จะเก็บรวบรวมขยะได้เป็นจำนวนมากแล้วสอนวิธีการแยกขยะให้กับเด็กนะคะแล้วก็นำขยะเนี่ยไปขายสิ่งที่ได้นะคะในการทำงานร่วมกับเด็กเยาวชนเนี่ยทำให้เห็นคุณค่าของเด็กเยาวชนว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้ไร้ค่าเป็นเด็กที่ว่าไม่ใช่ว่าต้องเรียนหนังสืออย่างเดียวแต่เขาสามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จนสามารถที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของยาเสพติดนะคะด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่นในระดับจังหวัดและระดับประเทศณตอนนี้นะคะเลยทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเห็นพลังของเด็กเยาวชนนะเมื่อผู้ปกครองเริ่มเข้ามาเนี่ยเกิดพลังจิตอาสาเกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้นำความรู้นะครับและก็ประสบการณ์จากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับไปปรับใช้ในเครือข่ายของทุกท่านครับเพื่อให้วัยรุ่นเป็นคนดีมีคุณภาพและสามารถพัฒนาประเทศชาติได้ครับสำหรับวันนี้รายการ Up to You ครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไม่มีท้อ